ทางทีมงาน Impact Connect เนี่ย มี support ที่ดีนะครับ ช่วยเหลือช่วยประสานงานต่างๆทำให้โปรเจกต์นี้สมบูรณ์ครับ อ๋อก็เพราะว่า ทางโรงแรมต้องการห้องประชุมที่มีภาพที่คมชัดเสียงที่ชัดเจนนะครับสำหรับ ลูกค้าที่ใช้บริการครับ เพราะว่าห้องประชุมนี้จะเป็นห้องประชุมที่อยู่ศูนย์กลางนิมมานนะครับและใกล้กับโรงแรม Travelodge ซึ่งจะสะดวกสบายกับลูกค้าที่เข้าพักและมีงานฟังก์ชันด้วยครับ เพราะว่าทางทีมงาน Impact Connect เนี่ย มี support ที่ดีนะครับ ช่วยเหลือช่วยประสานงานต่างๆทำให้โปรเจกต์นี้สมบูรณ์ครับ